เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมเองว่าว่าที่นะครับพา ทีมงาน เอฟ ซี นะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานมาเยี่ยมชมควายงามนะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่รีดน้ำเชื้อนะครับอยู่ของวิไลฟาร์ม อยู่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะครับผมมื้อนี้ก็มาเบิ่งพ่อพันธุ์ควายงามนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์สาย บ่ว่าจะเป็นสายเราหรือสายพัฒนานะครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้อายุจักเดือนจักปีแล้วครับ อาจจะเข้าห้าปีแล้วเนาะ นะครับเป็น ลูกของกล้วยน้องบัวนะครับ ส่วนสูงตอนนี้ผมว่าร้อยหกสิบบวกขึ้นได้นะครับผม ร้อยหกสิบบวกขึ้นได้เบิ้งเนื้อหนังส่วนสูงท่านที่เลี้ยงควายกำลังหาพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายเด้อครับพี่น้องมีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วนะครับเร็วๆนี้นะครับก็สิมี การ ผสมโตนะครับตอนนี้น้ำเชื้อรีดแล้วนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นช่วงเฮ็ด พ่อพันธุ์ผสมโตนะครับเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าน้ำเชื้อตอนนี้มีจำหน่ายแล้ว ชุดละจักบาทก็ครับ ชุดละพันสิบห้าโดดนะครับอันนี้อาบน้ำพึ่งแล้วพี่น้อง นี่นะครับควายพ่อพันธุ์ควายใหญ่นะครับไผกำลังที่ หาพ่อพันธุ์พัฒนาล่องตัวนี้ฝากไว้เด้อพี่น้องนะครับฝากไว้พิจารณาเบิ้งนะครับ เห็น โตจริงแล้วนะครับผมถือใจบ่นะครับมี ควายที่เฮาเลี้ยงอยู่คอกกำลังหาพ่อพันธุ์เป็นเรื่องที่ดีเด้อพี่น้องพัฒนาหรืออนุรักษ์ก็เพื่อให้พันธุกรรมนะครับของควายไทยหรือเราควายไทยดังๆนี่ยังเหลืออยู่ในวงการเฮานะครับแต่โตใหญ่ขนาดนี้นะครับพอต้องเอาพ่อพันธุ์ใหญ่ๆจังซี่นะครับ ควายอยู่คอกหลายท่านอาจจะว่าผสมแต่อยู่น้ำบ้านนะครับมันคือบ่ใหญ่คือเพิ่น นะครับสาเหตุก็เพราะว่าเฮาบ่ได้เลือกพ่อพันธุ์ที่มีความใหญ่ในเรื่องของร่างกายส่วนแล้วก็การให้เนื้อนะครับบางเทื่อเฮาเลี้ยงควายขุนนะครับ การที่ขุนให้ได้เนื้อที่หลายแล้วก็ มีราคานะครับสำหรับน้ำหนักก็ได้หลายก็ต้องใส่พ่อพันธุ์ใหญ่ๆจังซี่ล่ะพี่น้อง นะครับค่อยๆพัฒนาไปนะครับจากแม่น้อยออกลูกออกมาก็ได้ลูกสาวจังซี่ก็ใส่พอ ไม่เข้าไปนะครับใหญ่ๆจังซี่นะครับ ผู้ใดสนใจก็ฝากไว้เด้อพี่น้องนะครับวิไลฟาร์มนะครับสนใจน้ำเชื้อนะครับชุดละพันสิบห้าหลอดติดต่อมาได้นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลน้ำเชื้อวิ่งส่งฮอด ฮอดบ้านนะครับมีรถแล่นส่ง
บ่ครับผม
บ่ฮู้ว่า
หกแปดครับ
ภูมิภาคของเจ้าของหาน้ำเชื้ออยู่ไสนะครับหาน้ำเชื้ออยู่ไสก็
แม่น
ล่อง ติดต่อมาได้นะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรนะครับ
เดี๋ยวให้น้องจับล่าง
เอาเดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรนะครับขอเบอร์โทรนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเป็นข้อความอยู่ใต้คลิปนี้แหละครับพี่น้อง นะครับเอาเบอร์โทรกับ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด อ่า หก หนึ่ง ห้า สี่นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง ห้า สี่นะครับอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม แปด สอง ห้าครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม แปด สอง ห้านะครับฝากไว้นะครับพอนี่ซื้อว่างได้ก่อนครับ
เพชรเจริญครับ
เพชรเจริญนะครับสายพอเพิ่นเป็นสาย
ป๋ากล้วยหนองบัวลำพู
อ่าป๋ากล้วยหนองบัวลำพูนะครับเอาฝากไว้ครับ พี่น้องเด้อครับพี่น้องนะครับอยากพัฒนาควายอยากได้พอพันธุ์พันธุกรรมดีๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องนะครับสวัสดีครับ
ค่อยเช็คเสียง ค่อยเช็คเสียง